นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเกลียดการแรปเข้าไส้ มองว่าแรปเปอร์อ่ะมันกระจอก มองว่าการแต่งเพลงเนี่ยเสียเวลาทำมาหาแดกหมด
ไอ้กูไปเป็นวัยรุ่นสร้างตัวดีกว่า มาขายของกันดีกว่า
และเป็นแรปเปอร์คนเดียวในประวัติศาสตร์เท่าที่เราเคยหามานะ ถูกจ้างให้เลิกเป็นเด็กเดิน
ให้เลิกขายยานี่แหละ
เออ
เออ เพื่อมาหัดแรปซะ
ใช่ วันนี้พวกเราไปดูและก็มาเล่าให้ฟังกันเป็นเรื่องราวของ Lil Baby ที่หลายคนขอกันมาเราก็จัดให้แล้วนะ คนที่ขอฝากกดไลค์และก็กดแชร์พวกเราด้วยนะ เออ แล้วก็บอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ยอมกด sub ให้สักที
เออ
ไม่รู้จะใจร้ายใจดำกันไปถึงไหน กด sub แล้วสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาพวกเราลงคลิปนะครับ แล้วก็ฝากมาเป็น member กันเยอะๆนะครับ สนับสนุนช่องเราถ้าชอบมากๆ Super Thanks มาก็ได้ เรายินดีรับไว้ทุกบาททุกสตางค์นะจ๊ะนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลย Lil Baby หรือชื่อจริงว่าโดมินิก อาร์มานีโจนส์เกิดเมื่อวันที่ สาม ธันวาปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เกิดในโอ๊คแลนด์ซิตี้ในตะวันตกเฉียงใต้ของแอตแลนตา
อืม
เด็กชายโดมินิกเนี่ยก็ไม่ต่างกับแรปเปอร์คนอื่นในแอตแลนตาเท่าไหร่หรอก ในช่วงอายุสองขวบเนี่ยพ่อก็ bye bye ไปแล้วนะลูก แต่ไปเลยไปเลยไม่กลับมาอีกแล้ว ทิ้งให้แม่ต้องเลี้ยงลูกสามคนเพียงลำพัง เพราะว่าโดมินิกก็มีพี่สาวอีกสองคน บ้านก็มีแต่ผู้หญิง สถานการณ์บีบคั้นโดมินิกเนี่ยก็เลยต้องสวมหมวกอีกใบหนึ่งกับการเป็นน้องเล็กในบ้าน แต่ก็ต้องสวมหมวกเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้าน ผู้ชายคนเดียวก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัวตั้งแต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ เรื่องปากท้องนี่แหละที่เขาต้องดูแลคนในครอบครัวทำให้เขาอะมองทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมด
เออ
อืม
คือมองทุกอย่างเป็นการลงทุนเป็นตัวเลขว่าแบบ เอ้ย กูทำนี้แล้วกูจะได้เงินเท่าไหร่วะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายเขาต้องรับผิดชอบครอบครัวไง หาเงินเข้าบ้านอ่ะ
แล้วก็หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าโดมินิกเนี่ยคือเป็นเด็กเรียนดีนะ เป็นตัวท็อปเลยนะ แล้วก็เขาบอกว่าไม่มีปัญหาเรื่องการเรียนเลย report โรงเรียนเนี่ยไม่มีเลย
ใช่
เป็นเด็กหัวไวจำแม่น คำนวณเป๊ะปัญหาอย่างเดียวเลย ไม่ชอบกฎ
อืม
ไม่ชอบอยู่ในกฎในระเบียบ
อือฮึ
มันเขาบอกว่ามันมันไร้สาระสำหรับเขาบางกฎพอขึ้นเกรดเก้าก็ประมาณสักมสามเนี่ยโดมินิกก็นั่งดีดลูกคิดแล้วก็
<chuckles>
โอ้ว่านะ
เออ
ว่าเรียงไปเนี่ยมันมันไม่คุ้มค่าเลยอ่ะ
เออ เขาวิเคราะห์ความคุ้มไงว่า กูนั่งเรียนเท่าเนี้ย นั่งเรียนวันละแปดชั่วโมง
อืม
ความรู้ก็ยังไม่รู้จะเอาไปแลกเป็นเงินได้เท่าไหนวะ แล้วถ้ากูออกไป เอ่อ ไปค้ายาปลาเนี่ย หรือว่าไปเล่นป๊อกเด้งเนี่ย กูน่าจะได้เงินเยอะกว่าเรียนนะ แล้วกูจะได้เงินสดเลย ไอ้โดมินิกก็มองว่า เฮ้ย โรงเรียนเนี่ย แม่งสอนให้กูรวยช้าเกินไปหน่อย แถมไอ้เหี้ยกฎก็เยอะแยะน่าน่ารำคาญ คิดไปคิดมาสรุปว่าค่าเสียโอกาสในการเรียนเนี่ยมันสูงเกินไป แม่งก็เลยตัดสินใจครับ ลาออกซะ
ก่อนให้ไล่ออกนะโรงเรียนไม่ได้ไล่ออก
เออ เพราะว่าคืออยากออกไปหาเงินเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงพี่สาว
อื ม
แล้วก็เริ่มครับ เริ่มทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี
ด้วยการ
ขายนั่นแหละ
เออ
เรียกได้ว่ารวย เพราะว่าตอนอายุ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย มีเงินเป็นฟ่อนๆเลย ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน ก็ต้องเอาไปยัดถุงขยะไว้ที่บ้าน
โอ้โฮ เหมือน Pablo Escobar ที่เราเล่าไปแล้วนะ ใครยังไม่ไปดูก็ไปดูกันได้นะจ๊ะ
ใช่ เขาบอกว่าเขารวยเนี่ยจนเพื่อนที่เป็นแรปเปอร์อะ เฮ้ย โดมินิก นาย เราขอยืมตังค์นายหน่อยสิ คือเป็นแรปเปอร์มาขอยืมตังค์พ่อค้า เอส เอ็ม อี อะ นั่นแหละทำให้โดมินิกเนี่ยมองแรปเปอร์ด้วยสายตาเหยียดไง เอ้ย มึงทำไมนั่งแต่ง rhyme เต้นกินรำกิน คิดท่าเต้นทำไมวะ เนี่ย ออกมาขายของกับกูดีกว่า รวยกว่าเยอะ
มาเป็นลูกขายกูดีกว่า
เออ นั่นแหละ ทำให้เป้าหมายตอนนั้นไม่ใช่การแรป ไม่ได้อยากมีชื่อบนบิลบอร์ด กูไม่ได้อยากได้แกรมโมแกรมมี่อะไร แต่กูอยากมีสถานะการเงินที่มั่งคั่งเว้ย
เขาชัดเจนของเขานะ
จะให้คนในย่านนั้นน่ะยอมรับเขาในฐานะนักธุรกิจสาย street
อืม นี่ตัวเองเป็นนักธุรกิจนะ
อา เอส เอ็ม อี เว้ย วัยรุ่นสร้างตัวเว้ย
อืม
แต่บนเส้นทางวัยรุ่นสร้างตัวของเขาเนี่ย มันเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเหมือนเกม จี ที เอ ที่ดาวแม่งขึ้นไม่หยุดอะ โดนแล้วโดนอีกอะ
อันนี้ สามสี่ ดาวแล้วนะ ถ้าดูทรงตอนนี้นะ
ครับ เริ่มจากปี สองพันสิบสอง นั้น ตอนนั้นอายุ สิบเจ็ด เท่านั้นก็โดนข้อหาครอบครองไปแล้ว
ก็คือเพื่อจำหน่ายด้วยซ้ำ
คือมึงมีไว้เพื่อจำหน่ายอะ แล้วก็ถัดมาครับในปี สองพันสิบสาม ก็โดนเรื่องย่ายิ้มไป
อีกรอบหนึ่ง
โดนอีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนั้นเขาบอกแค่นิดเดียวเองครับ
อืม
แต่ก็โดน
ผมพกเพื่อสันทนาการตัวเองครับ
แต่ก็โดนตำรวจก็เล่นซะ ปี สองพันสิบสี่ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เขาโดนข้อหาก็มึงก็ครอบครองอีกแล้ว เพื่อจำหน่ายอีกแล้ว
โอ้โฮ
คือครั้งนี้แหละครับ สุดท้ายก็นำไปสู่การที่เขาโดนขังเป็นเวลา สอง ปีเต็ม
ก็เขาให้โอกาสมาแล้ว สองสาม รอบนะ
ๆครับรอดยังไม่พอใช่ไหม มึงเอาอีกใช่ไหม โอเค
อืม
แต่ความพีคมันอยู่ตอนที่สู้คดี เพราะว่าทนายคนแรกอะก็แนะนำบอกว่า เออ มึงอะยอมไปเถอะ
เออ
ตัดสินใจตกลง plea deal กับศาล
อืม รับ รับสารภาพเพื่อได้ลดโทษดีกว่า
อ่า ก็จำคุก สอง ปีไป
อืม
แต่ Lil Baby ปฏิเสธ เพราะว่า เฮ้ย ผมว่าผมชนะได้
มึงชนะยังไง ก่อน
ก็เลยไปจ้างทนายชุดใหม่มา
อืม
สุดท้ายทนายคนใหม่นี่แม่งเก่ง ก็เจรจาจนได้เข้าโครงการ Diversion Program ก็เป็นโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อ้าว
โอ้โห เป็นไง
เฮ้ย ทนายแม่งเก่งว่ะ
ใช่ สุดท้ายก็คือเข้าโปรแกรมนี้เป็นเวลาแค่ปีเดียว คือถ้าจบโปรแกรมนี้ก็คือเดินออกไปหล่อๆเลยอะ กูไม่ติด กูให้เข้าโปรแกรม แต่ในระหว่างอยู่ในโปรแกรมเนี้ย แม่งเสือกไปมีเรื่องไปต่อยกับนักโทษผิวขาว เพราะว่าไอ้ขาวนั่นแม่งเหยียด ไปเหยียดเขา
มาเหยียบไอ้ดำ
เออ สุดท้ายก็ต่อยกันสุดท้ายก็ทำให้โดนเตะออกจากโครงการนี้ไป
เออ
ก็กลับเข้าคุกไป มือก็รับไปสองปีเต็มๆเหมือนเดิม
อา ก็เหมือนเดิม เหี้ย เสียตังค์โดยเปล่าประโยชน์ ทนายเขาอุตส่าห์ช่วยมึงแล้วแท้ ๆ
นั่นแหละ ช่วงเวลา สอง ปีในคุกนี่แหละ เขาบอกว่านี่แหละมันคือมหาลัย มันคือโรงเรียนชีวิตของเขาจริง
ได้รับปริญญาไปแล้ว
ๆ Lil Baby เขาเนี่ยเห็นเพื่อนที่โตมาด้วยกันน่ะเดินเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น บางคนก็โดนตลอดชีวิตก็มี ทำให้เขาเริ่มคิดได้ว่าเส้นทางที่กูเดินเนี่ยมัน มันไม่ยั่งยืนเลย
สายธุรกิจเนี่ยไม่เหมาะกับเขาแล้ว
ก็เลยเปลี่ยนใจ เขาไม่ได้อยากเปลี่ยนใจเพราะอยากเป็นศิลปินนะ แต่ว่าอยากเปลี่ยนเพราะว่ากูอยากมีชีวิตรอดต่อ
อ๋อ
อา
แล้วก่อนที่จะมีชื่อเสียงในฐานะแรปเปอร์เนี่ย Baby ก็เป็นที่รู้จักในแวดวงดนตรีของแอตแลนตาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นขาประจำอยู่ที่ Quality Control Music
อา เป็นค่าย
สตูดิโอเนี้ย โอ้โห เป็นแหล่งรวม
โอ้โฮ
Trap God ทั้งหลายเลย ทั้ง Migos Young Thug ทำเพลงฮิตกันระเบิดระเบ้อเนี่ย ก็อยู่ในสตูนี้นี่แหละ Lil Baby ก็ขลุกอยู่ในนี้นี่แหละ แต่ไม่ได้ทำเพลงนะ เล่นป๊อกเด้งมั่งตีดัมมี่มั่ง เอาย่ายิ้มแจกคนนู้นคนนี้เหมือนไปปาร์ตี้
เออ
เออ
คือเขาบอก Lil Baby เนี่ย ทุกคนเนี่ยเรียกว่าเป็น Studio Rat เป็นคนที่ขลุกอยู่ใน ในสตูนี่แหละ
อืม
เออ เขาก็จะเรียกว่า Rat ไม่ได้เป็น เป็น Rat ที่แบบ
เออ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น negative word
เออ เป็นแบบคนที่ไม่ขลุกอยู่ใน ในสตูอะ คือมาทุกวันน่ะ แต่ไม่ได้มาทำเพลงนะ เออ มานี่แหละ ชวนเล่นป๊อกเด้ง เฮ้ย Quavo เว้ย มา มาป๊อกแปดป๊อกเก้ากันดีกว่า
เฮ้ย ไอ้ได้ของอะไรมานี่ขอ ขอ ขอ ขอสักปื้ดนึง
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชวนแบบเอาว่างๆมาตีดัมมี่กันมาครบขาพอดีอะไรอย่างงี้
อืม
สุดท้ายก็
พวกพี่ๆแกก็เลยแบบ เฮ้ย มึงมาอยู่ทุกวันน่ะ มันไม่ลองทำเพลงดูมั่งวะ
เออ มึงไม่ลองแรปดูวะ
เออ ไอ้ Baby ก็ตอบว่า ไม่พี่ ผมไม่อยากเป็นแรปเปอร์ ผมอยากเป็นแบบนี้แหละ ผมอยากทำเนี่ยสายเทาหาอะไรพวกพี่เนี่ย แค่นี้ผมก็เท่ไม่มีจะแดกอยู่แล้ว แล้วเขาบอกว่าแรปเปอร์มัน มันดูแบบ try hard เกินไปสำหรับเขา เออ มันแบบ
ไม่เรียว
เออ ไม่ real มันแบบของผมมัน real เท่ไม่มีจะแดกเงี้ยดี
คือเนี่ยของจริง มึงแรปเปอร์ มึงพยายาม มึงไม่ได้แบบเป็นชาวแก๊งกูเนี่ยขายจริงๆไอ้เหี้ย
กูเป็นแก๊งจริงอะไรอย่างเงี้ย แต่ในสายตาของเควิน หรือโค้ชเค แล้วก็ปีแอร์ พีโทมัสเนี่ย สองผู้ก่อตั้ง คิว ซี เหมือนเขามองเห็นร่างทองในตัว Baby อยู่ ว่า เฮ้ย มันต้องมีอะไรบางอย่างน่ะ โดยเฉพาะบอสพีเนี่ย ที่สนิทกับ Baby มากเลย บอกว่าเห็น Baby แล้วเหมือนเห็นตัวเองในสมัยหนุ่มๆเลย
ไอ้เหี้ย
มันมีความ swag แบบธรรมชาติ
สแวกเลย
มันมีความน่ายอมรับนับถืออะไรบางอย่าง มันมีความ real แบบมันหาซื้อกันไม่ได้ตามเซเว่นน่ะ
ไอ้เหี้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
มันเห็นอะไรในตัวเขาจริง
นั่นแหละ แล้วพอกลางปี สองพันสิบหก เนี่ย Baby ก็พ้นโทษออกมาแล้ว แล้วก็สองบอสใหญ่เมื่อกี้ก็เลยวางแผนว่าจะจัดการ Baby ที่ยังไง ว่าจะเอา เอาพรสวรรค์เนี่ยจะทำยังไงให้ ให้มันออกมาได้ ก็เลยตัดสินใจว่า Baby กูจ้างมึงแล้วกันนะ กูขอ กูขอ กูไหว้มึงก็ได้ มึงเลิกขายพาราเถอะ แล้วมาร้องเพลงกัน
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ เอา มึงไม่ต้องเสี่ยงชีวิตข้างถนนแล้ว กูจะจ่ายเงินเดือนให้มึง แต่มีข้อแม้ มึงต้องมาอยู่ในสตูดิโอกูเนี่ย แทนที่มึงไปอยู่ตามมุมตึกอ่ะ มึงจะได้เงินจากในสตู ไม่ต้องไปอยู่มุมตึกแล้ว
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือ Baby เนี่ยยังแรปไม่เป็นนะ ยังเป็นนักร้องเสียงปิ้นอยู่เลย แต่ คิว ซี ครับ ค่ายเนี่ยก็ยอมควักกระเป๋า จ่ายก็จ่ายวะ เพราะว่าเห็นแววไง เห็นแววว่าถ้า Baby ตั้งใจอ่ะ ขนาดมันตั้งใจขายของมันยังทำได้เลย
อืม ถ้ามันตั้งใจไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่ ถ้ามันทำเพลงเนี่ย มันต้องขึ้นชาร์ตบิลบอร์ดได้แน่ๆ นอกจากบอสค่ายจะเปย์แล้ว พี่ชายที่แสนดีอย่าง Young Thug เนี่ย
อย่าง The Rat เนี่ย
ว่าก็เข้ามาเป็น mentor ก็เป็นอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้
อื
สอนกันแบบตัวต่อตัวเลย
อืม
Young Thug เนี่ยถึงขั้นครับ ยอมควักเงินส่วนตัวเลย นอกจากค่ายจะให้ตังค์ Baby แล้ว Young Thug ให้ตังค์เพิ่มอีก เอาไปมึง ไอ้น้อง เอาไปเสีย แล้วมึงออกจากไอ้ย่านนั้นออกมาเสีย
อ๋อ คือซื้อเสด็จผมให้
ไม่ ไม่งั้นเดี๋ยวมึงก็จะอยู่แบบนั้น แล้วเดี๋ยวมึงก็กลับไปทำแบบเดิมอีก เพราะว่าย่านเดิมมันอันตราย มันมีแต่สิ่งล่อตาล่อใจเยอะเสียเหลือเกิน
อืม
Thug ก็บอกว่า มึงไปโฟกัสทำเพลงนะ เดี๋ยวเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวเฮียจัดการให้
เรื่องเงินไม่ต้องห่วงเลย
ใช่
เฮียจัดการให้หนู
ใช่ ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยมันลึกซึ้งมากกว่าเรื่องเงิน เพราะ Young Thug เนี่ยคือเจ้าพ่อแห่งการใช้เสียง vocal inflection การทำทำนองที่หลุดโลกที่เราก็คุ้นเคยกันอยู่
ใครยังไม่ไปดู Young Thug ก็ไปดูกันได้นะครับ
ก็เลยติวเข้มให้ Baby ว่า อ้าว มึงจะใช้เสียงยังไง ทำยังไงให้คนฟังแล้วอิน ทำให้คนฟังแล้วเคลิ้ม ซึ่ง Baby ก็หัวไว ก็อย่างที่บอกครับว่าเขาเป็นคนเรียนดี หัวดี ก็ซึมซับเอาเทคนิคการร้องเพลงแบบของ Young Thug มาผสมกับเรื่องราวชีวิตที่โคตรจริงโคตร real เนี่ย พลังความมุ่งมั่นที่เคยใช้ปั่นยอดขายริมถนนเนี่ย ก็ย้ายมา ย้ายมาเป็นความมุ่งมั่นใส่ไมโครโฟนแทน โอ้โฮ เรียกว่าเปลี่ยนจาก Trap House เป็น Trap Music อะ
โอ้โฮ
อา โอ้โฮ ด้วย mindset แบบเดียวกันเป๊ะ ๆ คือขยันให้ตายกันไปข้างหนึ่งแล้ววะ
อ่า พอตัดสินใจว่ากูจะเอาดีทางด้านจับไมค์แล้ว คราวนี้ Lil Baby ก็เลยใส่เกียร์หมาลุยเดินหน้าเต็มที่ ในเดือนเมษาปี สองพันสิบเจ็ด ก็ปล่อย mixtape ชุดแรกออกมาชื่อว่า Perfect Timing โอ้โฮ คือตอนนั้นมันไม่ได้เอาเท่ๆนะ แต่บอสใหญ่อย่างโค้ชเคเนี่ยบอกว่า เฮ้ย มันคือ Perfect Timing จริงๆ
เออ
เวลาเนี้ยมันเหมาะสมที่สุดแล้วไอ้น้องเอ้ย
อืม
ซึ่งเทปเนี้ยได้แขกรับเชิญอย่าง Lil Yachty แล้วก็ Young Thug เนี่ยมาช่วยเติมเต็ม mixtape เนี้ยให้มันสมบูรณ์มากขึ้น และเรียกร้องความสนใจจากแฟนคลับมาได้เพียบเลย แต่ของจริงมันเริ่มหลังจากนั้นอีก สาม เดือน คือกรกฎาเนี่ยปล่อยอีกชุดหนึ่งชื่อว่า Harder Than Hard
โอ้โฮ แม่งยากกว่ายากอีก
เออ เพลง My Dog เนี่ย
อืม
ก็กลายเป็นไวรัลฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองไต่ชาร์ตบิลบอร์ดได้อย่างหน้าตาเฉย
Pressure about the biz. I got all my cases dismissed. I don't go back and forth on the internet. Real nigga.
ยังไม่พอปลายปีเดียวกันปล่อยฟรีสไตล์ออกมาอีกเพลงหนึ่งคือเพลงนี้คือความงงในดงตีน ปกติเพลงมันต้องมีท่อนฮุกท่อนอะไรพวกนี้
เออ
แต่เพลงนี้ไม่มีฮุกครับ
โอ้โฮ
คือแรปไปเรื่อย
คือบ่นยาวอะ
เออ คืออยากจะพูดอะไรก็พูด อยากจะแพร่มอะไรก็แพร่ม แต่ flow มันลื่นไหลว่ะ
โอ้โฮ
มันฟังแล้วมันแบบ โอ้โห มันมีแต่ปลาไหลเท่านั้นที่ฟังรู้เรื่อง
เหมือนปลาไหลทา Baby Oil อะ
ดิดดี้มาทาให้ด้วย
Some real ones don't hang with no pussy. I ain't no killer, don't push me. I see how you niggas be looking.
ถ้าปี สองพันสิบเจ็ด คือการจุดพลุ ปี สองพันสิบแปด ครับ คือการระเบิดภูเขาเผากระท่อมของ Lil Baby
อาฉลองมาทำให้เลยกำกับ
ครับ
เอ็ม วี ให้
Lil Baby ครับ เปลี่ยนสถานะจากดาวรุ่งพุ่งแรง Rising Star ครับ กลายเป็นศิลปิน mainstream แบบเต็มตัว ด้วยอัลบั้มเดบิวต์ Harder Than Ever เมื่อกี้ Harder Than Hard ใช่ไหม นี่ Harder Than Ever ในเดือนพฤษภาคมครับ เปิดตัวปุ๊บ พุ่งเข้าไปอันดับ สาม เลย
โอ้โเป็นไงล่ะ
เป็นไง และจุดเปลี่ยนระดับจักรวาลก็มาถึงเมื่อพ่อหนุ่ม Drake ของเรา
โอ้โฮ พ่อหนุ่มจากโตรอนโต
ทักมาครับ ขอร่วมงานในเพลง Yes Indeed
อื้อฮือ
การที่ Drake มาขอ feat ใครอะ เราก็รู้อยู่แล้ว แม่งคือแบบการประทับตาอะ ประทับตา อย. อะ
เออ คือ Drake แม่งแบบ
ตามันถึงอะ คือไปขอใคร feat ไปร่วมงานกับใครแม่งดังทุกคน
I started out, I just took what they gave me. Did all the favors, they never repay me. It worked in my favor, cause nobody saved me.
Brand new.
ใช่ แล้วที่สำคัญคือเพลงนี้พุ่งขึ้นไปถึงอันดับ หก บน Billboard Hot ร้อย และปกติเนี่ยใครไป feat กับ Drake อะแม่งจะโดนบารมีรัศมีของ Drake กลบอะ แต่สำหรับ Lil Baby ไม่ Lil Baby นี่แบบอุ้ยไม่โดนกลบ
โอ้โฮ
กับโชว์ของครับ โชว์ของในกระเป๋าไปเต็ม ไม่ใช่ ตรงมันเลิกแล้ว มันเลิกแล้ว เขาโดดเด่นพอๆกับ Drake เลย flow ไหลลื่นจนแบบทุกคนแม่งยอมรับอะ
เออ คือคนก็ชอบไปแซวตา Drake นะว่าแบบช่วงขาลงกูมาเดินในแอตแลนตาแล้วกูก็หยิบสักตัวหนึ่งในนั้นน่ะ
หยิบทักคนนะเดี๋ยวแม่งก็ดัง
เออ เออ แต่ Drake เขามองเห็นจริง ๆ นะ
ใช่ Drake นี่ตาถึง มาถึงในปี สองพันยี่สิบ ครับ เดือนกุมภา Lil Baby ก็ปล่อยอัลบั้มชุดที่ สอง ชื่อ My Turn อัลบั้มนี้เปิดตัวอันดับหนึ่งบน Billboard Hot สองร้อย แล้วก็แถมยังยึดอยู่บนชาร์ตเนี่ยเหนียวแน่นนานถึง ห้า สัปดาห์
อื้อฮือ
เอาสิ อัลบั้มนี้ทับทำสถิติอยู่ใน top สิบ ของชาร์ต Pop อาร์ แอนด์ บี Hip Hop Album ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ แซงหน้าอัลบั้มขึ้นหิ้งอย่าง Thriller ของ Michael Jackson ไปเลย
โอ้โฮ แซง เอ็ม เจ เลยเหรอประวัติศาสตร์มาก
เฮ้ย
ๆ เลยนะ
ยังไม่พออัลบั้มนี้กลายเป็นอัลบั้มที่คนฟังเยอะที่สุดของปี สองพันยี่สิบ
อืม
เอาสิ
โอ้โฮ แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญคือ Lil Baby เนี่ย จากศิลปิน Mainstream กลายเป็นตำนานเลย คือเหตุการณ์เสียชีวิตของ George Floyd ที่นำไปสู่การประท้วง Black Lives Matter ที่มัน ที่มันดัง ๆ ในช่วงนั้นเนี่ย
โอ้โฮ ช่วงนั้นนี่บ้านเมืองนี่ โอ้โฮ ลุกเป็นไฟ
ใช่ คือปกติอะ Lil Baby จะแรปเรื่องอวดรวย เรื่องหญิง เรื่องรถหรู เรื่องนั่นเรื่องนี่ แต่ครั้งเนี้ยเขาแรปให้เห็นความรุนแรง มันเหมือนแบบกูทนไม่ไหวแล้วโว้ย
เออ
กระโดดขี่จักรยานขึ้นไปร่วมประท้วงกับชาวเมืองแอตแลนตาจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบโพสต์หล่อๆใน ไอ จี ว่า Black Lives Matter นู่นนี่นั่น ไม่เหมือนลูกพี่อย่าง Kanye White Lives Matter เนี่ยไม่ใช่
สวนกระแสเขาเฉย
แล้วก็หลังจากนั้นเพียงวันเดียวก็เข้าสตูอัดเพลง The Bigger Picture เขาบอกว่ามันไม่ใช่เพลงแรปธรรมดา แต่มันคือบทกวีทางการเมือง
อา
ที่วิพากษ์วิจารณ์ระบบความยุติธรรม ระบบตำรวจ ความอยุติธรรม เรื่องสีผิว เรื่องความเหลื่อมล้ำได้อย่างคารมคมคายลึกซึ้งจนทำให้คนทั้งโลกรวมถึงพวกผู้ใหญ่หัวโบราณไดโนเสาร์อะ
ก็คือ คือชาว conservative อะ อะ อนุรักษ์นิยมเนี่ยก็ต้องมองว่า
ใช่
เฮ้ย ไอ้เด็กนี่แม่งมีความคิดนะเว้ย
คือเขาไม่ได้แบบด่าอย่างเดียวไง
We just some products of our environment. How the fuck they gon' blame us?
You can't fight fire with fire, I know, but at least we can.
ก็สุดท้ายเพลงนี้ก็ขึ้นสูงสุดที่อันดับ สาม บน Billboard Hot ร้อยเหมือนกัน ซึ่งเป็นอันดับสูงสุดของเขาณเวลานั้นนะนะ แล้วก็ยังได้เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่ สอง สาขา ก็คือ Best Rap Performance แล้วก็ Best Rap Song
อือฮึ
นะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยใช่ Baby ก็ยังเอาตังค์เนี่ยรายได้ครับ ที่หักค่าใช้จ่ายแล้วหรือเปล่าก็ได้มาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้าน
อืม
เหรียญสหรัฐนะครับ ก็มอบให้องค์การที่ทำงานเกี่ยวกับการปฏิรูปกฎหมาย แล้วก็ไปช่วยเรื่องประกันตัวช่วยเรื่องกิจกรรมของเยาวชนที่มีปัญหาด้วย
อืม อืม เพราะตอนนั้น Black Lives Matter Black Lives ก็โดนจับไปเยอะมาก
โดนเยอะ แล้วก็หมายถึงช่วงนี้ก็ขอ สาม เพลงครับ ที่ชอบที่สุดของ Lil Baby คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะครับ
อา หลังจากที่โด่งดังเป็นพลุแตก โชว์จิตวิญญาณ โชว์ความเข้มของตัวเองไปแล้วเนี่ย วิญญาณนักธุรกิจเก่าเนี่ยมันเข้าสิงความเป็นนักธุรกิจแกก็เลยคันไม้คันมือก็เลยสร้างกลุ่มขึ้นมาชื่อว่า โฟร์ พี เอฟ หรือ Four Pocket Full แก๊งเป๋าตุง
กระเป๋าตุงทั้งสี่กระเป๋าเลย
ใช่ เหมือนไอ้กระเป๋ากางเกงอะ มันจะมีกระเป๋าหน้ากระเป๋าหลัง
แต่ไม่รู้ตุงเพราะตังหรือตุงเพราะของนะ
เออ ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นเพลงชื่อกลุ่มแก๊งแบบตั้งเป็นแบรนด์แฟชั่นเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแก๊งมาแล้วก็แบบจะสร้างเป็นแบรนด์
เออ แต่พอ Lil Baby มันดังขึ้นมา คราว คราวเนี้ยเขาก็คิดการไกลแบบ เออ กูจะทำยังไงให้ โฟร์ พี เอฟ เนี่ยมันเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้ได้ ก็เลยทำเป็นค่ายเพลงแม่งเสียเลย
เออ ก็คือเอาเด็กที่มีรูมีแววเอามาปั้น แต่ว่าเขาเพิ่มเลเวลในปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม
อืม
ก็ Baby ตัดสินใจครับ rebrand เปลี่ยนชื่อบริษัทใหม่เป็นชื่อ Glass Window Entertainment
โอ้โฮชื่อสานี้หรูนะ
นะ หมาเห่าห้องๆเลยอะ
เออ
ก็ไปจับมือกับพันธมิตร partner ยักษ์ใหญ่อย่าง Capitol Music Group แล้วก็ Motown Records เบอร์ต้นเบอร์ใหญ่เลยล่ะ แล้วก็ศิลปินเบอร์แรกที่ Baby จิ้มเลือกมาใส่สัญญาก็คือ Lilo Rodriguez
อือฮึ
ก็เป็นแรปเปอร์สายแบบสายเนื้อหาลึกซึ้ง ข่าววงในเขาบอกว่าดิวเนี่ยมีมูลค่าหลายล้านเหรียญเลยนะ
โอ้โฮ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมี โฟร์ตี้ทู Dugg คนนี้ก็เป็นตัวจี๊ดอีกคนที่อยู่ภายใต้สัญญาแบบ Joint Venture
อืม
ก็คือร่วมทุนกับค่าย ซี เอ็ม จี ของโยกอตี้นี่แหละ เรียกว่าตอนนี้ Lil Baby ไม่ใช่แค่คนทำเพลงแล้ว แต่ขึ้นแท่นเป็นนายห้างแล้วครับท่าน
อื้อฮือ ก็ถ้าช่วงชีวิตของ Lil Baby เนี่ย ช่วงแรกมันคือแบบวัยรุ่นสร้างตัว แต่ช่วงเนี้ยมันคือ
เรียกว่าหักเหลี่ยมโหดแล้วกัน
เออ คือมีข่าวใหญ่สะเทือนวงการเมื่อค่าย คิว ซี เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ปั้นทั้ง Migos ทั้ง Baby ขึ้นมาเนี่ย ตัดสินใจขายกิจการให้กับ Hybe America บริษัทแม่ของ บี ที เอส นั่นแหละ ซึ่งนำทีมบริหารฝั่งอเมริกาก็คือ Scooter Braun ไอตัวที่สร้างปัญหาให้กับ Taylor Swift
อ่า ไอ้ที่ ที่เคยเป็นผู้จัดการของ เจ บี อ่ะ
เออ มูลค่าสูงถึง สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
โอ้โห เชี่ย
โค้ชเคกับพีก็สองบอสใหญ่ก็เหมือนได้ exit แบบสบายๆไปเลย
คือเกษียณแล้วอะ
เออ
ก็มูลค่าตีเป็นเงินไทยก็หมื่นกว่าล้านเท่านั้นเอง
อืม
ก็สบายแล้วอะ
ซึ่ง ซึ่งเหมือนจะดีใช่ไหม แต่เขาบอกว่าเรื่องมันแดงขึ้นมาตอนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย คือ Young Thug ตอนนั้นยังอยู่ในเรือนจำ ก็โทรศัพท์ออกมาแฉว่า Scooter Braun เนี่ยเคยยื่นข้อเสนอส่วนตัวให้ Lil Baby ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ เพื่อให้แยกตัวมาจาก คิว ซี
ก็คือจะขออ่ะ
คือจะซื้อตัว Baby ออกมา
ใช่ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ Baby บอกว่าไม่เอา คือถ้าเฮียพีไม่ไป ผมก็ไม่ไป
โอ้โฮ แม่งโคตรใจ
เอาสิ
ร้อยห้าสิบล้านเหรียญนะ
อะเฮ้อ คือ Baby อะเขารักพีมาก เพราะว่า
อืม
พีเนี่ยก็คือคนที่ฉุดเขาออกมาจากวงจรขายอะ
เออ วงจรอุบาทว์อะ
เออ วงจร เอส เอ็ม อี นี่แหละ คือทำให้ Baby เนี่ยก็คือ
รักมาก
รักมาก คือจ้างกูเลิกขายยามาทำเพลงอะ
เออ แล้วมึงจะจ้างกูให้เลิกกับพี่คนนี้เหรอ?
ไม่ได้ ๆ Baby คือยอมทิ้งเงิน ร้อยห้าสิบ ล้านนะ เพื่อรักษาคำว่าพี่น้องไว้ คือพีนี่ชุบเลี้ยงเขามาทำให้เขาได้ดี แต่สุดท้ายพี อ้าว กลับมาขายค่าย King C ให้กับ Scooter Braun โดยไม่บอก Lil Baby สักคำ
โอ้โฮ
คือ Baby ก็มารู้ทีหลัง อ้าว เฮ้ย ค่ายที่กูรัก ลูกพี่ที่กูเคารพขายกูพ่วงไปกับบริษัทแล้วเหรอ
อืม
อ้าว แล้วคราวนี้กลายเป็นว่า Baby ก็ต้องไปอยู่ภายใต้สังกัดไอ้ Hype America ของ Scooter เนี่ยโดยอัตโนมัติที่กูเคยปฏิเสธเขามาแล้วอะ
อืม
ไม่งั้นเอาตอนที่เขามาซื้อกู กูก็ไปตั้งแต่แรกกูก็ได้ ร้อยห้าสิบ ล้านแล้วนะ
เออ
สุดท้ายพอความจริงเปิดเผยก็เรียบร้อยครับ เกิดสงครามดิจิทัลทันที คือ Lil Baby นี่กด unfollow พีบน Instagram ยุคนี้มันก็คือการประกาศสงครามอะใคร unfollow ใครนี่เป็นเรื่องใหญ่ ด้านพีก็ไม่อยู่เฉย ก็ออกมาตอบโต้บอกว่านี่มันคือโลกธุรกิจครับน้อง มันไม่ใช่โลกของแก๊งสเตอร์ครับน้อง เออเพราะก็ประมาณว่าเออน้องครับพี่ก็มีลูกมีเมียครับดีลระดับ สามร้อย ล้านพี่ก็ต้องเอาแล้วครับพี่
เออ
พี่ก็ต้องหาข้าวให้ลูกเมียแดกกัน เรื่องบุญคุณส่วนตัวก็เรื่องนึง เรื่องเงินบริษัทก็อีกเรื่องนึงอย่ามาปนกันน้อง
ก็ดราม่าก็แตกกันเป็น สอง ฝั่ง ก็เป็นการปะทะกันระหว่าง Street Code ก็คือแบบเป็นโคดที่ Baby ยึดถือว่าแบบ เฮ้ย ใจแลกใจ เพื่อนตายหากันได้ เงินแม่งซื้อศักดิ์ศรีกูไม่ได้ กับอีกฝั่งหนึ่งคือพวกทุนนิยม ถ้าว่ากันตามนั้นก็คือแบบ เฮ้ย สามร้อยล้านมึงไม่เอาจริงเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย
คือฝั่งทุนนิยมก็แบบอ้าวก็กูทำธุรกิจกูก็ต้องเอากำไรดิ กูก็ทำมาหลายปีแล้วกูก็ขายไปกูก็ได้กำไร
เออ นั่นแหละก็คือเรื่องราวของ Lil Baby ตัวบั๊กแห่งวงการอย่างแท้จริง คือจากคนที่บอกว่าแรปแม่งเป็นเรื่องไร้สาระกระจอก แต่วันนี้ โอ้โฮ แกฟาดสถิติกวาดเรียบทุกอย่าง พาเพลงไปติดชาร์ต Billboard มากกว่า ร้อยห้าสิบห้า เพลงแล้วนะ จากที่กูแบบกูไม่เอาพี่ ตีดัมมี่ดีกว่า
แรปเปอร์กระจอกผมไม่เป็นหรอก
และขึ้นแท่นอันดับ เจ็ด สูงสุดตลอดกาลของโลกใบนี้นะจ๊ะ
โอ้โห
คือไม่ใช่มาเล่น ๆ นะ แล้วยังพาอัลบั้มขึ้นอันดับ หนึ่ง ใน Billboard ไปแล้วถึง สี่ อัลบั้มนะ
โอ้โห ทั้ง My Turn อัลบั้ม The Voice of Hero ซึ่งก็ไปทำคู่กับ Lil Durk ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่เรื่องคดีอยู่เลย แล้วก็ It's Only Me อันนี้ก็คืออัลบั้มเดี่ยวที่บอกว่าคนเดียวกูก็เฟี้ยวได้
เออ
แล้วก็อัลบั้มล่าสัตว์ครับ
ล่าสุด
Wham ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา
แล้วก็ยังคว้าไปแล้ว หนึ่ง Grammy Award นะครับ ในสาขา Best Melodic Rap Performance จากเพลง Hurricane ที่ไปแจมกับ เอ่อ White Lives Matter
ถุย Kanye West
หรือ Kanye West แล้วก็ The Weeknd นั่นเองนะ
อ๋อ
เพลงนี้นี่เองโหจากเด็กเดินยาจากเด็กขายพาราพลิกชีวิตมาเป็นแรปเปอร์แล้วปัจจุบันเป็นนายห้างครับโอ้โหบริหารค่ายแล้วอ่ะโอ้โหชีวิตแม่งโคตรพลิกเลยอ่ะครับผมก็คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้อยากฟังเรื่องไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์กันมาได้ชอบมากๆ Super Thanks ให้เราก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้หน่อยคนที่ขอมาฝากกดแชร์ให้นิดนึงนะจ๊ะแล้วก็อยากให้เราทำเรื่องไหนคนไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วก็ฝากมาเป็น member กันเยอะๆนะครับก็ขอบคุณคุณสันติสุขนะครับคุณโบพระพพันธ์คุณเยโดสนะครับคุณจูสิตาคุณบูวายคุณพัทรวดีคุณโฟกคุณดานนี่คุณเป็กคิวคุณกัสซิล่าคุณโอสมะคุณพีระดลคุณมาฟังพี่เล่าคุณทรเบิลคุณอภิรักษ์คุณเล็กไปโตกุ๊กกี้สุบลัยนุสเตลเวสทาวสโตเป็กก้าอาซีอินดาเนียเฟเซเลสกายมิสมินิมินิคุณก้าคุณอาสคาและคุณบูดดี้เดดนะครับกราบขอบคุณมาณที่นี้แล้วก็มาเป็น member กันเยอะนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากไว้ด้วยนะจ๊ะฝากติดตามพวกเราด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า